The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมเราขอต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับผมตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะฮะ เฮ้ยมา เดี๋ยวนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการหา สมุดอัพพรนะครับ เกี่ยวกับพรของฮีโร่นะที่ได้อัปเดตมาใหม่ในซีซั่นสามนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าสมุดเนี่ยมันหายังไงนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ้สมุดอันนี้ก่อนครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับผมหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้เลยนะ อันนี้คือผมได้รับจากการแจกมาทั้งหมดเลยนะครับเจ็ดร้อยกว่าเล่มนะ การแจกของเขาเนี่ยก็จะมี ในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะครับผม login รายวันนะ แต่ว่าจะเป็นของอ่าซีซั่นสาม นะครับผมเวลาเราเข้าเกมมามันก็จะ login รายวันให้เรานะครับผมประมาณนี้อย่างนี้เลยนะนี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ login ประจำเดือนอยู่แล้ว อันนี้เป็นอีเวนต์ login อันนี้ครับผมอีเวนต์ login ซีซั่นสาม special นะครับผมก็จะได้ในส่วนของวันที่เจ็ด กับวันที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับผมสำหรับสมุดอัพพรนะครับฮีโร่ อีกอันนึงก็จะได้จาก quest นะครับผม quest ของอ่า quest ของมือใหม่นะครับผม quest มือใหม่เลยตรงนี้เรา beginner ตรงนี้นะครับผม quest มือใหม่ นะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยถ้าใครเคลียร์ในส่วนของ world ต่างๆได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ในส่วนของสมุดอันนี้นะครับซึ่ง world สิบแปดเนี่ยผมยังเคลียร์ได้ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังไม่ได้นะครับก็จะได้อ่าในส่วนของหนึ่งร้อยนะครับเมื่อเคลียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ world สิบเก้านะครับผมได้สามสิบนะครับผมอ่าประมาณนี้นะสำหรับการแจกฟรีนะครับผมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ world ต่างๆก็จะได้ในส่วนของสมุดนี้มาอัปเกรดนั่นเอง แต่ถ้าเราจะแลกนะครับผมก็มันมีวิธีแลกอยู่นะครับให้เราเข้าไปที่ร้านค้านะครับผมเข้าไปที่ร้านค้าเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของ อ่ากิจกรรม ฮีโร่เททิสนะครับผมก็จะมีในส่วนของสมุดเนี่ยให้เราแลกนะครับ ทั้งหมดสิบห้าเล่มด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีเวลาระยะเวลา อ่า cooldown อยู่นะครับ ว่าสมุดนี้มันจะมารีมาขายอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ของเกาหลีก็เหลืออีกสี่วันนะครับผมอ่าเหลืออีกสี่วันก็จะรีแล้วนะครับผมประมาณนี้นะในส่วนของฮีโร่เททิส นะครับผมสามารถแลกได้ แล้วก็ในส่วนของของสะสมด้วยนะฮีโร่เททิสก็สามารถแลกได้ เพราะว่าเขาเอาในส่วนของสำรวจโลกกับคามาซอนนะครับมารวมเป็นฮีโร่เททิสนะครับลักษณะการเล่นก็จะเหมือนกับคามาซอนเลยนะครับไต่หอขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าลักษณะการไต่เนี่ยจะไม่เหมือนในซีซั่น patch ซีซั่นสองแล้วนะครับในฮีโร่เททิสเนี่ย patch เก่าก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอใน patch เก่านะ patch เก่าก็จะแบ่งเป็นเจ็ดวันนะครับเราสามารถเล่นแล้วก็มีแจกของรางวัลนะเล่นทุกวันในเจ็ดวันก็จะได้ของทุกวันนะแต่ว่ามันก็ได้แค่สามร้อย สี่ร้อย หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ใน patch ใหม่นะครับจะเปลี่ยนไปนะครับ patch เก่าก็จะมีของประมาณนี้ patch เก่าก็จะมีหกระดับนะครับให้เราเล่นนะครับผมมาประมาณนี้ไต่ขึ้นไปในโหมดท้าทายก็จะยากโคตรยากนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นในส่วนของที่มันเขียนว่า ห้าสิบทับเจ็ดสิบ อะไรเงี้ยเราสามารถใช้กาแฟเพื่อเอาเศษหินไอ้ตรงนี้ได้ครับนี่ก็จะมาสุ่มนะอ่าที่มันเขียนอยู่นะ ห้าสิบทับเจ็ดสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดใน patch ใหม่มันจะได้ในส่วนของเนี่ยเป็นพันเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะเล่นครั้งเดียวนะครับผมไม่ใช่แบบเล่นทุกวันมีแจกของทุกวันไม่ไม่ใช่นะ patch เก่าๆนี้ได้แค่ร้อย สองร้อย สามร้อยแต่ว่า patch ใหม่นี่จะขึ้นหลักพันเลยนะอ่าก็จะประมาณประมาณนั้นแหละประมาณเดียวกันนั่นแหละครับประมาณนั้นเลย นะครับผม แนวทางการเล่นนะครับก็จะเปลี่ยนไปสักนิดนึง นะครับผมแนวทางการเล่นก็จะเปลี่ยนไปสักนิดนึงนะครับผมอ่าก็จะมีของเพิ่มขึ้นมานะครับนิดๆหน่อยๆสำหรับอ่าการเล่นอันนี้เนาะแต่ว่าผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันน่าจะอยู่ในระดับท้าทายในส่วนของการเล่นก็จะเปลี่ยนเลยนะครับจะไม่มีหกระดับแล้วนะ ผมก็ได้เล่น test ไปนะครับอันแรกนะครับผมอ่าได้เล่น test ไปแต่ว่าอันอื่นเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นเลยว่าคืออะไรบ้างนะแต่ว่าเขาก็มีบอกอยู่นะครับระดับเลเวลที่ต้องเล่นนะครับผมอ่าระดับเลเวลที่ต้องเล่นคืออันไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นอันที่สองดูนะครับเลเวลที่ต้องการคือห้าสิบสามนะครับผม อ่าประมาณนี้เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมอ่าก็จะได้ในส่วนของเพชรบ้างของบ้างอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันจริงๆมันจะเล่นระดับสูงขึ้นไปเลยมันก็น่าจะได้นะแต่ว่า เล่นไปตั้งแต่แรกแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่ารางวัลภารกิจที่เป็นคลิปวิดีโออะครับผมอ่าที่เป็นเหมือนกับว่า cutscene คุณคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นแหละมันจะได้เพชรด้วยนะแต่ว่าอยู่ตรงสมุดของหน้าล็อบบี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่เก็บก็รบกวนไปเก็บด้วยนะมันได้เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมเริ่มมาก็จะยังเหมือนเดิมนะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับก็ให้เลือกของที่เราต้องการนะครับผมว่าจะเลือกอะไรของใหม่เดี๋ยวค่อยมา global ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมให้มองทางซ้ายมือนะครับจะมีบอกอยู่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับจะมีอยู่สอง stage นะครับเราเลือกตัวละครได้แค่สี่ตัวนะครับผมกับ loop คือมีสี่ wave ด้วยกันนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพอวางตัวละครปุ๊บเนี่ย อ่าเกมก็จะเล่นทันทีเลยจะไม่เหมือนอันเก่าๆแล้วที่วางตัวละครครบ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 แล้วมาเรามากดสตาร์ทอีกทีนะครับจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ต่อไปนี้ก็คือ wave จะมีสี่ wave นะครับกับสอง stage จะมีแค่สอง stage กับสี่ wave นะครับผมแต่ว่าระดับท้าทายเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าระดับต่างๆก็จะมีประมาณนี้หมดเลยนะลงได้สี่ตัวกับสอง stage แล้วก็จะมีสี่ wave ด้วยกัน wave หนึ่งก็จะ มีฮีโร่ออกมาเยอะๆนะครับผมทางซ้ายทางขวากระโดดลงมานะครับอ่าประมาณนี้นะมีสี่ wave ทั้งหมดสี่ wave ก็คือผ่านนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะไม่พูดนะครับผมผมจะเล่นอีกสองอันที่เหลือนะครับที่เรายังค้างไว้นะครับผมที่เรายังไม่ได้เล่นเนาะนี่แล้วก็ได้เป็นของรางวัลประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของด่านที่สามนะครับ อ่าที่เรายังไม่ได้เล่นแล้วก็ด่านที่สี่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็น challenge เนาะแต่ challenge ผมคงไม่เล่นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับด่านนี้นะแล้วก็เป็นด่าน hunter สุดท้ายนะครับไปไปลุยกันดีกว่านะ ทุกคนอย่าลืมมารับของตรงที่มันเป็นรูปสมุดตรงนี้นะครับที่ผมวงเอาไว้นะมันจะเป็นภารกิจเพชรนะครับเวลาเราสู้ด่านจบเนี่ยมันจะเป็นอ่า cutscene มีคนมาคุยกันหลายคนอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละจะได้เพชรตรงนั้นนะครับอย่าลืมมารับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนะครับผมเนี่ยแล้วก็มารับของรางวัลแล้วก็อย่าลืมไปรับตรงสมุดที่ผมบอกด้วยนะครับผมก็จะได้มาประมาณนี้เหลือแค่ challenge แล้วนะครับ challenge ผมเอาไว้เล่นต่างหากดีกว่านะครับณจุดจุดนี้นะครับผมคุณผู้ชมจะเห็นว่าอ่ามันมีอ่าสีฟ้ากับสีทองนะครับผมอ่าจะมีบอกอยู่ สี่สิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับที่อยู่ข้างในนะเห็นไหมเราสามารถที่จะใช้กาแฟนะครับผมได้เลยนะครับโดยการกดที่อ่า ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้กาแฟนะครับอ่าเพื่อจะได้สุ่มเศษ หินฮีโร่เททิสนะครับเพื่อไปแลกนะครับแล้วก็ได้ของอะไรมานิดๆหน่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการ หาหินฮีโร่เททิสนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแค่รอบเดียวก็คือผ่านแล้วผ่านเลยนะไม่ใช่นะ หาหินฮีโร่เททิสแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของร้านค้านั่นเองนะครับผมในส่วนของ ร้านค้าฮีโร่เททิสนะครับเราก็เอามาแลกประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่าวิธีการฟาร์มสมุดนะครับผมประมาณนี้แหละนะมีเท่านี้เองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูด้วยนะครับระหว่างอ่ายังไม่จุติกับจุติแล้วนะครับอันนี้คือยังไม่จุติกับจุติแล้วนะครับอ่า ดี พี เอส กับค่าป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบ ประมาณเยอะอยู่อ่ะ <laughs> เยอะอยู่นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ Guardian เจ้าหน้าโง่ bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ bye bye ครับ